เสียงลมหวีดหวิวคลอเคลียข้างหู แสงแดดสาดส่องทุ่งหญ้าสีทองอร่าม ม้าสีน้ำตาลตัวเก่งควบตะบึงไปข้างหน้า ฝุ่นดินตลบอบอวล ฉันก้มตัวแนบหลังม้าบังคับบังเหียนให้มันวิ่งไปตามเส้นทางที่ต้องการ ไปเลยเจ้าพายุ เร็วเข้าอีก ฉันตะโกนอย่างสนุกสนาน ทุ่งหญ้ากว้างสุดลูกหูลูกตา ไม่มีอะไรมาขวางกั้นอิสระที่เราสองคนมี เสียงกีบม้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะกล่อม ฉันรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ที่นี่ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีขีดจำกัด มีเพียงเราสองคนและผืนแผ่นดิน ระหว่างทางเจอกับกลุ่มนักเดินทาง พวกเขาโบกมือทักทาย ฉันยิ้มตอบ ไปไหนกันน่ะ ฉันถาม กำลังตามหาเมืองลับแล เธอไปด้วยกันไหม น่าสนใจนะ แต่ฉันขอสนุกกับการขี่ม้าไปก่อนแล้วกัน ฉันตอบกลับไป การขี่ม้าตะลุยทุ่งกว้างไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ได้ค้นพบความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ภายในตัว ถ้ามีโอกาสลองออกมาขี่ม้าดูสักครั้ง แล้วเธอจะรู้ว่าอิสระที่แท้จริงมันเป็นยังไง